สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา แก้โจทย์ปัญหาในข้อสอบ A Level คณิตศาสตร์ประยุกต์สองนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อที่สิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในข้อที่สิบเจ็ดนะคะ จะมีคำถามว่าข้อมูลในข้อใดเป็นข้อมูลทุติยภูมิ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทีละข้อกันเลยนะคะ หนึ่ง ร้านค้าออนไลน์แห่งหนึ่งนำข้อมูลการสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บเว็บไซต์ของร้าน ไปใช้วิเคราะห์ ข้อมูลเพื่อ หาประเภทสินค้าที่มียอดขายสูงที่สุด สอง นะคะ ข้อที่สอง บริษัทแห่งหนึ่งนำข้อมูลการสนทนาระหว่างผู้ใช้บริการกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทนั้น ไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงการให้บริการ สาม นะคะ กรมสรรพากรนำข้อมูลเกี่ยวกับการเงินของลูกค้าของธนาคารแห่งหนึ่ง ไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตรวจสอบและติดตามการเสียภาษี สี่ ห้องสมุดแห่งหนึ่งนำข้อมูลการยืมหนังสือของผู้ใช้บริการห้องสมุดนั้น ไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนจัดซื้อหนังสือเพิ่มในอนาคต ห้า การรถไฟนำข้อมูลการซื้อตั๋วโดยสารรถไฟที่ได้จากการจำหน่ายตั๋วโดยสารทางโทรศัพท์ของการรถไฟนั้น ไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดสรรเจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋วโดยสารทางโทรศัพท์ ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าข้อมูลทุติยภูมิคืออะไร ข้อมูลทุติยภูมินะคะ คือข้อมูลที่เก็บจากผลการเก็บข้อมูลของคนอื่นอีกทีนึง ซึ่งจะตรงกับข้อที่สามนะคะ ที่กรมสรรพากรนำข้อมูลการเงินจากแหล่งอื่น ที่ไม่ใช่สรรพากรก็คือธนาคารไปใช้ ข้ออื่นๆนะคะ หากสังเกตจะเป็นข้อมูลที่ตัวเองเป็นต้นกำเนิดข้อมูลจึงเป็นข้อมูลทุติยภูมิค่ะ อย่างข้อหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าเป็น มีคำว่าของร้านนั้น ก็คือข้อมูลที่ คิดค้น กำเนิดขึ้นมาเอง ข้อสอง บริษัทนั้น ก็คือข้อมูลที่คิด เป็นต้นกำเนิดขึ้นมาเอง สาม ของธนาคารนั้น นะคะ ก็คือแหล่งอื่นที่ไม่ใช่สรรพากรนั่นก็คือธนาคาร ส่วนข้อสี่นะคะ ห้องสมุดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือ ข้อมูลที่เป็นตัวกำเนิดข้อมูลก็คือห้องสมุดแห่งหนึ่งก็ห้องสมุดนั้น ห้านะคะ การรถไฟ ในโจทย์ก็ถามอยู่นะคะ ก็บอกอยู่ว่าเป็นการรถไฟนำข้อมูลการซื้อตั๋วผู้โดยสารของโทรศัพท์ของการรถไฟนั้น ก็คือข้อมูลที่เป็นต้นกำเนิดของข้อมูลเอง ดังนั้นจึงตอบข้อที่สามนะคะ เพราะว่าสรรพากร นำข้อมูลเกี่ยวกับการเงินของลูกค้าในธนาคารแห่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งไม่ใช่ตัวของสรรพากรเองนะคะ สรรพากรนำข้อมูลของธนาคารนะคะ มา จึงตอบข้อที่สามนะคะ ข้อนี้ ค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนนะคะ สามารถวิเคราะห์ได้แป๊บเดียวแล้วก็สามารถตอบได้เลยนะคะ จึงไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ